เมื่อวานก็ทำเต็มที่จริงๆแล้วจะบอกว่าในทุกๆ ครั้งเขาทำเต็มที่เสมอ แล้วก็น้องๆทุกคนด้วยเนาะเราก็จะบอกว่าเราให้คะแนนกันเป็นวันๆคือวันนี้ถ้าทำดีแล้ว
อืม อืม
you happy ไหมถ้า happy ถือว่าจบไม่ต้องห่วงว่าผลแพ้ชนะจะเป็นแบบไหน
อืม
you จะผ่านหรือไม่ผ่านยังไง แต่ว่าถ้า you มีความสุขที่ทำจบเมื่อวานก็เหมือนกันเมื่อวานตอนจับมือกันก็บอกว่า you โอเคไหม happy ไหม
Yes.
เออเรา happy แล้วบอกว่าโอเค
<laughs>
ไม่ต้องคาดหวัง เพราะว่าเราก็อยากให้เขามีใจที่แข็งแรงอ่ะคือไม่อยากให้เขาคาดหวังว่าไม่อยากให้ขึ้นอยู่กับผลแพ้ชนะ แต่อยากให้เขารู้สึกว่าเขาได้ทำเต็มที่
อืม อืม
ในสิ่งที่เขาทำซึ่งเขาก็ทำได้ดีค่ะ
อืมเพราะว่าเมื่อวานทางแม่ของน้องเองก็บอกว่าได้มีการคุยกับพี่แพนว่าก่อนจะถึงแคมเปญสุดท้ายเนี่ยก็คือตัดสินใจที่จะให้น้องเนี่ยได้ไปเรียนการแสดงเพิ่มก่อนด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆ แล้วในทุก ๆ ครั้งอ่ะเราก็จะเขาเรียกว่าไงดีให้น้องๆ ได้เจอกับคุณครูหลาย ๆ ท่าน ทั้งครูหยาเอง
อืม
หรือว่าครูแอมเองเดินแบบ หรือว่าการออกเสียงครูก้อยอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าที่ดีแดนซ์เองเรื่องของ performance ต่าง ๆ เราก็จะให้น้องเนี่ยได้เสริมตรงนี้ไปหมดอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเขาก็จะมาปรับใช้เอา หรือแม้กระทั่งพอ acting พออันนี้เป็นพิเศษเรารู้ต้องเรียนแล้ว ก็จะบอกว่าครูหยาพี่หยา
อืม
แบบว่าช่วยแนะนำน้องหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ว่าจะต้องทำอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ดีที่เขาตั้งใจ
อืม
เพราะเราก็คิดว่าเอ้ย บทอะไรที่มันยากมากอ่ะ คือถ้าไม่คุ้นปากแม้กระทั่งเรายังยากเลยอ่ะ แต่พอเป็นน้องอ่ะ พอไม่เจอกันแค่ไม่กี่วันบีบีท่องให้ฟังตกใจเลยบอกว่าบีบี
อืม
ท่องได้ขนาดนี้ได้ไงเนี่ย คือแบบ คือพูดเป็นไฟแลบเลยอ่ะ พูดไม่หยุดเลยเลยก็บอกว่าโอ้โห โอเค ถ้างั้นเริ่มอุ่นใจแล้วว่าเรื่องคำพูดเนี่ยเขาจะ ว่าเขาจะเอาอยู่ค่ะ เออว่าเขาจะเอาอยู่เออ
เออ ค่ะพี่แพนค่ะอย่าง Final Walk เนี่ยมันคือทางตัว mentor เองต้องเป็นคนคิดโชว์หรือว่าทาง พี่เต้เป็นคนบอกเพราะว่ามันเหมือนคือตอนนี้แฟนรายการบอกว่ามันเหมือน
พี่แพนไม่ได้เดินด้วย
ค่ะ
มันวุ่นกันไปหมดเลยเพราะว่าพี่แพนเนี่ยไม่ได้เดินคู่กับน้องแต่กับ
เอออะไร
ค่ะ
อีกสองทีมเนี่ยมี mentor มาเดินคู่ด้วย
ค่ะ คือจริงๆแล้วว่าเราก็ได้รับโจทย์มาว่าจะมีธีมสีใช่ไหมคะว่าเป็นสีอะไรก็จะจับฉลากกันมีเพลงมาให้แต่ละคนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีโจทย์ โดยรวมมีหัวข้อมาให้อะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้ก็คือแต่ละคนก็จะไป create โชว์ของแต่ละคน ว่าเราจะดีไซน์เป็นแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ ที่แสดงความเป็นตัวตนของตัวน้องด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็เลยคิดว่าโอเคเราปล่อยน้องเลยดีกว่า คืออยากให้น้องเขาได้โชว์เขา on stage ของเขาไปเลยคนเดียวอะไรเงี้ย โดยที่แพนเองแล้วก็ทีมทุกคนนะคะ ก็ช่วยกันเหมือนว่าเราซ้อมกันมาแล้วเตรียมแล้วเพลงทำแล้วมีchoreograph มาช่วยกันดูเรื่องของกราฟิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างแล้วพอถึงเวลาก็คือปล่อยเขาเลย
อืม
แพนว่าถึงเวลาให้เขาได้โชว์ด้วยตัวของเขาเอง
โชว์ อ่า
แต่หนูขอบอกอะไรได้ไหมคะ คือพี่แพน yes, she didn't walk with me, but she was with me on stage. แบบพี่แพนคือแบบพูด 5 4 3 2 BB, are you ready? คือเราร้องเพลงด้วยกัน strong mind, strong heart, strong body แล้วที่แตกต่างกับคนอื่นนะคะ คือมีทีมหนูด้วย นะคะ มีแบบเอมี่เอมี่ทาร์กับภูมิที่อยู่ใน
อ่าอ่า
background คือเราเป็นทีมด้วยกันนะคะ
อืม
It's like The walk is the final walk, right? So I just want to take the whole team to win.
อืม
พี่บีอย่างตอนที่เราเดินมันเหมือนมันมีการเขาบอกว่ามันคือต่างคนต่างไม่ยอมกันเลย
คือ
เออ
คนนี้สะบัดคนนี้ก็จะสะบัดคนนี้ก็จะหมุน
คนนู้นก็สะบัดฉันสะบัดเธอ
ไม
ฉันก็จะหมุ
สะบัด
่ก็คือว่าแบบหนูโดนด่าไม่ได้โดนด่าแต่ว่าเหมือนแบบหนูเหมือน
น
baby แล้วก็แบบพี่ไฮดี้กับพี่กวางคือฟาดกัน แล้วก็หนูแบบฮะพี่แบบมันทำอะไรกันเหรอหนูแบบโอเคงั้นหนูไม่ยอมให้พี่เขากินหนูค่ะหนูแบบโอเค
เออ
ถ้าจะสะบัดหนูก็สะบัดด้วยค่ะ
เออ
แล้วตอนแรก
แล้วหนูคิดแบบ
แล้วพี่บอกว่าอะไรบีบีเดินได้แล้วก็ดูหาจังหวะได้แต่ you ต้องเป็น good girl นะ คือ you ต้องแบบอย่าเรียกว่าอย่าขโมยซีนอย่าหมายถึงว่าอย่าทำอะไรที่มันจะดูไม่น่ารักอย่าทำแบบนั้นแต่
อ่า อ่า
you หาจังหวะที่หมายถึงว่าโอเค you จะให้ present ตัวเองได้พอหรือว่าโอเค
เออ
I'm good girl เออ
เออ
Yeah, good girl, but
แต่พอหันไปโอ้โห
อะไรกัน
สะบัดผ้าหมุนโอ้เดินไปแบบเอาโอเคโอเค
คือไม่ยอมอะค่ะ ไม่เอาไม่ตายค่ะ
ไม่ยอมไม่ยอมแต่ทุกคนทำเต็มที่หมดไงทั้งน้องกวางทั้งไฮดี้เองก็คือเรียกว่าโอเค
เออ เออ
โอเคกำลังสนุกอะคือแบบว่าดูแล้วกำลังทุกคนสนุกมากค่ะ
เรามีโอกาสได้ย้อนดูตัวเองในซีนที่มันสะบัดผ้า
ยังเลยค่ะ คือแบบยุ่งมากเลยเมื่อวานไม่ได้เห็นอะไรเลย แล้วก็แบบนู่นนี่นั่นเดี๋ยวจะกลับไปดูคืนนี้แต่ว่าเห็นนิดหน่อยใน TikTok คือแบบ ฟาดกันแรงมาก คือแบบตลกมาก แล้วก็เห็นแบบพี่ไฮดี้มันของพี่ไฮดี้แล้วก็พี่กวางไปชนแบบโอ้โหแรงมาก
เออ เออ
กองเชียร์เหมือนเชียร์มวยเลย
เนี่ย หนูไม่เล่นแบบนั้นเลยค่ะ หนูเป็น good girl ใช่ไหมคะ
หนูเป็นกู
แต่ไม่ good
สะบัดซ้ายสะบัดขวาสะบัดซ้ายสะบัดขวาไม่หยุดเลยเลยบอกกลับมาได้แล้ว
เออ
ยังไม่มายังไม่มาใน
ในใจเหรอในใจเรา
ใจบอกว่ากลับมาได้แล้วลูกยังไม่จบ
โอ้
ไม่ถ้า
แต่ดีแล้วแต่ดีโอเคโอเคก็กำลังแพนว่าก็กำลังพอดีสนุกคือคนทำแล้วคนดูก็แบบลุ้นเนาะคนดูก็เชียร์อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ หนูก็ต้องเสิร์ฟ ถ้าเขาอยากให้แบบต่อสู้กัน หนูก็จะต่อสู้กัน
เออ
พี่แพนค่ะการมาเป็น
ไฟไหมล่ะ
mentor ในครั้งนี้มีมพี่แพนคือค่อนข้างเยอะมากโดยเฉพาะชุดห้องดำอันนี้คือหลายคนอยากรู้มากว่าพี่แพนได้มีการเตรียมความพร้อมมายังไงเพราะว่าอย่างเมื่อวานแอนโทเนียก็บอกว่าไม่รู้มาก่อนเลยว่าพี่แพนจะเตรียมใส่ชุดไหนอะไรมา
ค่ะ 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 เอาจริงๆอะแพนอะคือแพนเองและพี่สไตลิสต์นะคะอย่างพี่เล้งเองเราก็ทางทีมเราก็เรียกว่าเตรียมเสื้อผ้าสำหรับคือการถ่ายทำอยู่แล้วก็จะมาดูกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยพี่ชอนโพเอมพี่ชอนก็ให้ชุดมา1ล็อตได้แบบว่าพี่น้องแพนอยากจะเป็น feel ประมาณไหนอยากจะใส่อะไรอยากจะมีชุดไหนบ้างคือเตรียมไว้ก่อนเลยสมมติว่าอ่ะ10ชุดมี10ชุดเราก็ไปดูกันว่าทั้งซีซั่นเนี่ยเราตรงไหนที่จะเหมาะเจาะอะไรตรงไหนพี่ชอนหยิบชุดแดงมาให้แพนบอกว่าพี่ชอนใจคือแบบไม่กล้าใส่เพราะว่าเดี๋ยวกลัวเพื่อนโกรธนะถ้าใส่กระโปรงใหญ่มากอะไรเงี้ยแบบจะใส่ตอนไหนดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอเคคงไม่ได้ใส่หรอกแต่ว่าพอเราถูกทุบมา2ครั้งไง
อ่า เออ เออ
week แล้วก็ละ week 2ก็เอา
เออ
สมควรละพอ week ที่3ปุ๊บชนะพอดี
อ่า
ก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเหมาะควรกับการใส่ละ
อ่า
ก็เลยได้ใส่ชุดนี้เข้าไปอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเป็นเรื่องราวใหม่ๆ <laughs> ที่อยู่ในห้องดำใช่ก็เลยบอกเออมันก็ได้เรื่องคือมันก็อาจจะถูกจังหวะถูกเวลาตกใจไหมคะตอนเห็น
เป็นตำนาน อ่า
ตกใจมากเลยค่ะ แบบหนูเห็นแล้วแบบ ไม่ใช่แพนเค้กคัพเค้กค่ะ แบบชุดเขา oh my goodness โอ้
คือ ตอนแพนเดินเข้าไปแพนเดินเข้าไปเสร็จแพนมองหน้าสามคน
แล้วก็ชี้แบบนี้ด้วยนะ เออ อย่าด้วย
เมาชี้อ้าปากค้างอย่างนี้
เออ
เลยต้องหันบอกว่าบีบี บีบีเก็บท่าหน่อย
เออ
แล้วก็จะค่อยไปทุบคนอื่นต่อเลยบอกว่าลูกเรานี่อ้าปากค้างอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เพราะมาริยาบอกว่าพอสัปดาห์ถัดไปเขาก็มาในแนวแม่มังกร
ตลกมาก
โจทย์
ใช
เขาก็อ่ยากมันเป็นแผนที่เขาอยากทำให้พี่แพนช็อก
ยาก
ใช่
กับความยุ่งของผมของเขา
ตกใจ ตกใจจริงๆตอนแรกบอกเห็นอุ้ยวันนี้มาผมทองเลยแต่ยังเป็นทองเรียบร้อยอยู่ไงก็เลยอ๋อโอเควันนี้มาใส่วิกโอเคสักพักพอถึงฉากห้องดำหัวกระเจิงกระเจิงอะไรเลยอะไรอะไรเนี่ยคือแบบว่ากำลังจะแบบ
เออ
ใช
คือเราก็ต้อง
่
จิกนิ้วไว้อะคือจะแบบอย่าขำนะอย่าขำอะไร
เออ
ไม่คิดจะ
เงี้ยเออ
กันนั่นนะ
อะไรอ่ะ
ไม่เข้าใจ
หนูทันเพลงนี้เหรอลูก
ใช่หนูเห็นแบบหนูชอบมากเลยแล้วแบบพ่อคิด อ๋อโอเคแล้วแบบ
โอเค เออเขาก็มีกลเม็ดแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบเออเป็นอะไรสนุกสนุกค่ะเออ
พี่แพนก็คือกับการทำงาน mentor ถือว่าครั้งนี้มันเป็นมิตรภาพเพราะมาริยาเองก็บอกว่าก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาได้ทำงานแล้วก็สนิทกันจากการทำงานตรงนี้ด้วย
จริงค่ะก็ได้มีโอกาสเหมือนกับคือเดินแบบกับมาริยามาตั้งแต่จริงๆตั้งแต่เด็กๆอ่ะคือทำงานมาระยะเวลาพอๆกันเลยแหละแต่เจอกันแค่ใน part ของการเดินแบบอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แยกย้ายหายกันไปเพิ่งกลับได้กลับมาแบบได้ร่วมงานกันจริงๆก็คือใน
อืม
The Face อะไรเงี้ยซึ่งเรารู้ว่าน้องเป็นคนดีเป็นคนน่ารักเป็นคนแบบ เป็นคนทำเรื่องดีๆอ่ะเออแล้วก็ดีใจที่ได้มาเจอกันในรายการถึงแม้ว่าเขาจะมีกลเม็ดแพรวๆต่างๆเนาะแต่แพนว่าเราก็สนุกอ่ะถือว่าเป็นพลังงานดีๆในการทำงานแอนโทเนียด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เพิ่งได้มาร่วมงานกันจริงๆในครั้งนี้เขาก็เป็นเหมือนน้องเล็กก็จะมีความดื้อมีความซนมีความแบบแต่ด้วยพื้นฐานเขาเป็นคนดีอ่ะเป็นคนน่ารักก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นการทำงานที่สนุกถึงแม้ว่าในณ
อืม
moment ทำงานจริงๆทุกคนจะต้องเต็มที่ใน part ของตัวเองอะเนาะแต่ว่าก็เป็นอะไรที่ดีค่ะ
พี่แพนแต่เด็กในทีมของแพนลูกๆอย่างน้องเอมมี่หลายคนก็ค่อนข้างจะเสียดาย
ค่ะ
ในเรื่องของหน้าตาของน้องหรืออะไรเงี้ยน้องมีโอกาสที่จะไปต่อยอดยังไงถ้าในมุมของพี่แพนเนี้ย
ค่ะ จริงๆน้องทำอะไรได้อีกเยอะคือแพนว่า ในแต่ละ episode อ่ะมันก็เหมือนกับมีแต่ละโจทย์ที่มันก็จะต้องเขาเรียกว่าเพิ่มความยากง่ายของแต่ละคนไปอันไหนที่ตรงใครหรือใครถนัดอ่ะเราก็จะเห็นเขา shining ออกมาเนาะหรือบางอันที่ถ้ามันไม่ตรงไม่ถนัดเลยอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะทำได้ดีน้อยหน่อยอะไรเงี้ยแต่แพนว่าเขาพัฒนาต่อได้คือในการแข่งขันพอเกมอ่ะมันมีระยะเวลาเป็นตัวกำหนดบางทีทำให้ทำได้ดีเลยอ่ะมันยากไงแต่แพนคิดว่าน้องๆเองมีความสามารถรอบด้านเขายังไปทำอะไรได้อีกเยอะมากๆแล้วก็ในการแข่งขันแพนว่าคือน้องจะกลัวว่าโอ๊ยเดี๋ยวหนูออกไปหนูจะไม่มีโอกาสก็จะบอกทุกคนว่าแค่เข้ามาในรายการอ่ะทุกคนมองเห็นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอยู่ใช้โอกาสตรงเนี้ยในการพัฒนาตัวเองหรือไปต่อยอดในการทำสิ่งที่อยู่อยากทำต่อสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแพนว่า
อืม อ่า
น้องๆเขาก็จะทำได้ดีค่ะ
บีบีพอไหมคะกับ fashion week เพราะเมื่อวานเราให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเราจะไปกับพี่แพน
ทุกวันทุกโชว์ทุกคืนค่ะ Elle Fashion Week ด้วยนะคะ
แต่พี่ไม่เดินกับหนูนะ
โอเคค่ะหนูเดินเองค่ะ เราเดินด้วยกันเราเป็น
พี่บิ๊กอยากบอกอะไร
พี่จะเดินทุกโชว์จะเดิน
family
พี่บิ๊กอยากบอกอะไรกับพี่แพนไหมที่แบบว่าทำไมเขาตัดสินใจเลือกเราเป็น
ทุกวันด้วย
Final Walk ของทีม
โอ้ยอยากทำให้หนูร้องไห้ใช่ไหมเนี่ย ก็คือแค่บอกเริ่มต้นแบบ ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่แพนที่เลือกหนูแบบที่ให้พี่แพนให้โอกาสหนู ถ้าพี่แพนไม่เลือกคือ ทุกคนอาจจะไม่เห็นความตลกความ uniqueness ของหนูนะคะ คือขอบคุณที่พี่แพนเห็นในตัวหนูนะคะ แล้วก็ที่สามารถมาไกลขนาดนี้ I don't think I would make it this far without you, so thank you for everything.
โอเค แล้วเขาทำได้จริง ๆ ด้วยไง คือเขาพูดแล้วเขาทำได้ แล้วเขา110%อ่ะ คือเขาแบบ
แล้วคือเรา connection กันแบบนี้อะ
อืม โอเค
เอ้ามือหายไปไหน
อ๋อ โอเค ฉันต้องเรียนรู้กับเด็กใน gen นี้อีกเยอะมากจริงๆ
ว่าเขาต้องการอะไร
ว่าเขาต้องการอะไร ใช่ มีหลายอย่างที่ต้องเรียนรู้และปรับตัวค่ะ
ใช่
พี่แพนก็ถือว่าตัดสินใจไม่ผิด
แต่สนุกมาก งงอะอะไรวะ
กับการเลือกเราไม่ Final Walk เนาะ
ไม่ผิดค่ะ ไม่ผิด เรารู้ว่าเขามี
จะผิดทำไมคะ
เพราะอะไรเพราะอะไร
เยว
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะว่าหนูคือล็อกเฉดไม่ fade ไม่ fail
ขอท่านี้ได้ไหม
หนูจะ tie-in ไปตลอดแล้วนะตอนนี้
ได้ค่ะ
ขอท่านี้ได้ไหม
ได้ค่ะหนึ่งพี่แพนทำด้วยโอเคโอเคหนึ่งสองสามล็อกเฉดไม่
หนูไม่มีทางทำเลย
fade ไม่ fail